นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียน นี่ก็เป็นคาบแรกที่เราได้มาเจอกันเนาะ ก่อนอื่นเราต้องมาทำความรู้จักกันก่อน ครูจะแนะนำตัวก่อนนะคะ ครูชื่อครูรูฟีซาการีฮี หรือเรียกสั้นๆว่าครูฟีซาไหนนักเรียนลองเรียกชื่อครูสิคะ
ครูฟีซา
อีกครั้งค่ะ
ครูฟีซา
ในเมื่อนักเรียนก็รู้จักครูแล้ว ครูก็ต้องรู้จักนักเรียนบ้างเนาะเชิญคนแรกค่ะ ชื่ออะไรคะ
นุไซรากาลีฮี
ชื่อเล่นด้วยค่ะ
เดีย
ปรบมือต้อนรับเดยะค่ะ ต่อไปคนที่สองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อรุสลีดาการีฮี
ชื่อเล่นด้วยค่ะ
ชื่อเดดาค่ะ
ปรบมือต้อนรับเดดาค่ะ ต่อไปนะคะ ครูมีกิจกรรมมาให้นักเรียนมาเล่นด้วย พร้อมที่จะเล่นกันหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมที่จะเล่นกันหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ครูจะให้นักเรียนตั้งใจฟังแล้วก็พูดไปตามกับครูนะคะ พร้อมนะคะ
พร้อมค่ะ
สวัสดี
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 วันนี้เรามาพบกัน
วันนี้เรามาพบกัน
เธอกับฉัน
เธอกับฉัน
พบกัน
พบกัน
สวัสดี
สวัสดี
ต่อไปนะคะเราจะมีการเพิ่มท่าทางประกอบด้วย ครูจะให้นักเรียนดูนะคะ แล้วก็ทำไปพร้อมๆกับครูนะคะ พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ดูครูนะคะ
ค่ะ
สวัสดี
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 วันนี้เรามาพบกัน
วันนี้เรามาพบกัน
เธอกับฉัน
เธอกับฉัน
พบกัน
พบกัน
สวัสดี
สวัสดี
ได้ไหมคะ
ได้แล้วค่ะ
งั้นครูขออีกรอบหนึ่งนะคะ
ค่ะ
สวัสดี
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 วันนี้เรามาพบกัน
วันนี้เรามาพบกัน
เธอกับฉัน
เธอกับฉัน
พบกัน
พบกัน
สวัสดี
สวัสดี
นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะเป็นการร้องเป็นเพลงแล้วก็พร้อมท่าทางประกอบด้วย พร้อมที่จะทำแล้วก็จะเล่นด้วยไหมคะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วขอให้นักเรียนลุกขึ้นยืนค่ะ ให้ไวค่ะให้ไวค่ะปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือสองครั้ง ปรบมือห้าครั้ง เก่งมากค่ะ แสดงว่าพร้อมกันมากเนาะเรามาเริ่มกันเลย สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอกับฉันพบกัน สวัสดี ได้ไหมคะ
ได้แล้วค่ะ
เรามาเริ่มกันใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อ่ะสามสี่
สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอกับฉันพบกัน สวัสดี
สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
ถ้านักเรียนชอบไว้ครูจะนำกิจกรรมดีๆ มาให้นักเรียนเล่นได้ในทุกๆคาบนะคะสำหรับคาบนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เราเจอกันในคาบหน้าค่ะ นักเรียนคะ วันหน้าคะทำความเคารพค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ